ep ที่สองบทสวดที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภัคควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสติหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะเหจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโคจะตุนังสุทวาสกายกานังเทวนังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมะยังปิเยนะภควาเตนุปสังขยะไมหังอุปสังขมิตวาภควันตังสันติเกปัจเจกคาถาภาสยมาติ อัตโคตาเทวตาสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัจจิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสมิชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคสา โขเอกาเอเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยวะปนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังขตันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตาภิกขโว สมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิ กะเหตวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา คีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจะมเนชาเตจรันติสุทาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเตเส นาเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควา ภิกขุอามันเตสิเยปุยินะภิกขเวทะสิ ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตพระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตพระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิจิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจะ สิโลกามนุกัส กัสสามิยัตถภุมา ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลินาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะ สาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาภิโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตเทวกายาภิคันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัม ปาตุระหุยานังอัสมนุสานทัสสนังอภิเกสตมัทธโขงส สหสังอัฏฐสัตตเรงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัทธสงอเปเก นันตมัทธโขงทิสาสปาพุตตะอหุงตันจัสสปังอภิญญายะววชิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสนิรเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเยบุหังกิต ตยิสามิขิไรอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมาคาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนัง สมิติวนังจะสหสาเหมวตายคานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิราติสหสายคานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสิโนโมธรรมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอิจิเตสุรสสาสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสิโนโมธรรมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสิโนโมธรรมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุลสะนิเวสนัง พิโยนังสตสหัสสังยคา นังปยิรูปาสติกุมพิโรราชไคโคโสภะสมิติวะนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตระโถปสาสติ คันธภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัสสิโนโมธรรมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตาปิตัสสะภาโวอินทมานา มหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัสสิโนโมธรรมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง ปัญจิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโต ชุติมันโตวันนมันโตยะสัสสิโนโมธรรมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชา ยะสสิโสปุตตาเปตาสาภาโวอินทมานามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานังปุริมะ ทิสังทัตตะระโททักขิเนนะวิรุณโคปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสาทัพทละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาโควันจะนิกาสภามายาคุเกียนคุเวกันคุวิตุจะวิตุโตสหจันทมา จันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทอปโม อัปปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจะขปัน จะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัจจะชสาเอเตจันเยจะราชโนคันทภาสหราจุภิโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐคูนา ภาสานาคาเวลาสาสหตัจจกากัมพลัสสะ ตราคูปายคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐา จะอาคูนาคายะสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคะสมิติวนังเยระคะราเจสหสสะ สหสาหรันติทิพาชิทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัจฉปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชา นะมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวหยันตานาคาสุปนาสรณาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เว เวปจิตติสุจิติจามหาราโทนะมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพ เวโรจนามกาสันนหิตวะภลิงเสนังรา หุปทามุปาคมุงสัมมโยธานิปัฏฐันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณา กายิกาอาภูเทวายะสัสสิโนทะเสเตทัสรากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยะสัสสิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะ ทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมโคปุรหิตาสุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาโคปุรหิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาโคมันทวลาหกา วะสูนังวาสโวเสโทสักโคปะคะปุเรนทโททะเสเตทัตรากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาวะอริทกาจะโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสูระยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทะสิเตระสดากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสิโนโมธรรมนาอาภิ ภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคู หารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคา อาคูเทวายาสัสสิโนทะเสเตระตากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโนโมธรรมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสุกา การุมหาอรุณาอาโคเวคะนาสาสหโอทาตะไคหาปามุคาอาโคเทวาวิจักขณาสมัน สถามัตตาหารักชามิสกาจะยัสสสิโนอัฏ นายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสติรัตนากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโนโมธรรมานาอภิกาโม ภิกขุนังสมิติงวนังขีมิยาตุสิตายามากันทกาจะยะสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรตินา ติโนอาคูอัฏฐาโมปรนิมิตา ทัสเสติรัตนากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุเยจันเย สาธิสาสหปวุฒชาติมังคีลังโอคตินามนาสวังทักเข โมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมา พิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสทะเสถะ อิสระอาโคปเจกวะ สวัตติโนเตสัญจมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเนเทเวสพระมะเคมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหสมันทยังเอถคณถะปันทะ ราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวันเทระวังยถาปาวุสโกเมโคทนะยันโตสวิจุโกตถาโส ปัจจุทาวติสังพุทโธอะสยังวสีตันจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตมาระเสนาอภิกันตา เตวิชานัถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตราเคหิปกกาโมเนสังโลมัมปิอินชยงสเพ วิชิตสังคามาพยาติตายะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ